เออมันต้องอย่างนั้นดิเพื่อนอ่าเลื่อนขั้นให้กับป๋ามาหนึ่ง step ถ้วน แล้วก็ปาบ <laughs> ดัดบอกว่าผมเตรียมพร้อมแล้วเรียบร้อยออกเกมไปเลย เอาละครับผมวันนี้เราก็อยู่กันในเกมเจ็ดบาปกันอย่างเช่นเคยกับเซิร์ฟเอเชียนะฮะซึ่งวันนี้ผมก็จะพาทุกคนนะครับไปจัดทีมในวันที่ผมไม่มีเคียวแล้วก็ไม่มีตัวอย่างมาการเร็ตมาดูกันสิว่าทีมที่ผมใช้ในวันนี้เป็นทีมอะไรนะครับแล้วก็บอกเลยว่าไม่เขาและเราเนี่ยแหละจะแตกในเวลาอันสั้นเลยแหละ <laughs> นะฮะเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าทีมนั้นเป็นทีมอะไรนะครับไปดูกันฮะนี่เป็นทีมนี้เลยทุกคนเนี่ยเป็นทีมของฟราวดินหรือว่าเดฟรอสแล้วก็มีตัวอย่างอลิซาเบธเป็นตัว sup ด้วยก็คือถ้าเดฟรอสตายเนี่ยอลิซาเบธจะลงมาตำแหน่งของไอตัวฟราวดินเดฟรอสตัวนี้นะฮะแล้วก็แน่นอนว่าตัว damage ของเราก็คือเมลิโอดัสมืดนั่นเองนะครับส่วนตัว sup แล้วก็เป็นตัวขัด ulti หรือว่าเป็นตัวขัด turn อีกฝ่ายก็คือเอทลอซ่าของเราไอ้เจ้าน้องชายก็มาลุ้นกันดีกว่าไม่เราก็เขาใครจะแตกในเวลาอันสั้นนะฮะแต่ว่าถ้าเขาไม่ตีเนี่ยถ้าเข้า turn ผมเมื่อไหร่ผมจะเอาตัวดัตมืดฟาดแน่นอนส่วนอาหารผมก็จะกินเป็นเพิ่มหลบหลีกหนึ่งครั้งละกันเอา play safe ไปก่อนเผื่อมันรวมกงรวมการ์ดเลื่อนขั้นการ์ดไอ้คิงมาแล้วก็ตีมามันก็เจ็บนะต้องใช้หลบหลีกไปก่อน
Okay.
มาเราก็ไปลุยกันดีกว่าทุกคนตอนนี้ผมอยู่ที่แชมเปี้ยนหนึ่งแบบเบิ่มๆแต้มก็เกือบ สี่พัน แล้วพลังต่อสู้ก็ หนึ่งแสนห้าหมื่น นะครับโดนเปิดก่อนชัวร์มาดูกันว่าเขาจะกล้าตีเราหรือเปล่าหรือว่าถ้าเป็น bot เนี่ยมันจะจบไวหรือเปล่าเพราะว่าถ้าเป็น bot มันตีมาอยู่แล้วแหละนะฮะมาไปลุยกันฮะถามว่ากลัวไหมก็ไม่ หนีเจอกับทีมของคิงกับป๋าว่ะเฮ้ยเจอทีมคิงกับป๋าว่ะผมอย่างชอบเลยอ่ะมาดิครับเรามีการ์ดเจาะเกราะหนึ่งใบแล้วก็การ์ดฟาดฟาดสองหนึ่งใบมาครับผมเขาก็จะงงๆหน่อยว่าเฮ้ยอะไรวะจานเล่นทีมอะไรของจานเนี่ยโอ้โหงงเกินงงเกินวันนี้ <laughs> รวมการ์ดป๋าว่ะเฮ้ยฟาดมาหรือเปล่าจะฟาดผมมาหรือเปล่ายังไงฮะคิดหนักเลยเจออย่างนี้คิดหนักเลยครับผมอะไรกันครับเนี่ยทีมนี้อ่าเลื่อนขั้นให้กับป๋ามาหนึ่ง step ถ้วนแล้วก็ปาบ <laughs> หลบหลีกโชว์ไปหนึ่งทีว่ะหลบหลบหลีกโชว์ไปหนึ่งทีมาดิครับหลบหลีกโชว์ไปหนึ่งทีไงไอ้ป๋าป๋าโดนผมแน่ผมบอกเลยว่าคุณโดนผมแน่ผมจะเอาเอทลอซ่าเนี่ยตั้ง stand ไปก่อนหนึ่งทีแล้วก็ใช้ฟาดไปครับผมเอทลอซ่านะฮะแล้วก็เมลิโอดัสเนี่ยขอฟาดที่ป๋าหน่อยแล้วกันนะเบิ่มเบิ่มเลยขอเบิ่มเบิ่มเลยมาดิครับผมแล้วก็ฟาดไปขอแรงๆฮึบ ตีตีไงนะเจ็บ เจ็บแล้วผมบอกเลยว่าเจ็บมาครับผมเอทาราซ่าบอกผมขอเล่นหน่อยตานี้รวมการ์ดของโกเทอร์มาแล้วนะครับหนึ่งทีรวมการ์ดของเลื่อนการ์ด <laughs> ไม่รวมด้วยนะเลื่อนการ์ดป๋าด้วยโคตรเท่อะครับเฮ้ยถามจริงถามจริงว่าจะเล่นอย่างนี้จริงเหรอเพื่อนอาตีไปเลยแล้วกัน ฮึบนี่ไงมัวแต่รวมการ์ดก็โดนอีกครับคิดเยอะ คิดเยอะคิดเยอะ ก็ฟาดอีกครับผม ฟาดไปฮะโอล่าโอล่ามาทีนี้ ulti เราก็จะมาสองแล้วนะก็คือเอทาราซ่าเป็นตัวขัด turn แล้วก็นี่เลยมหาเทพดัต ดัตบอกว่าผมเตรียมพร้อมแล้วเรียบร้อยออกเกมไปเลย นี่ไงมัวแต่แบบมัวแต่ยึกยักอะโดนดิครับ นะฮะ มาตาที่สองดีกว่า มาครับผมตาที่สอง เจอกับ Assault Mode Assault Mode ที่เป็นบอทหรือเปล่าตัวนี้ทำไมพลังต่อสู้น้อยๆ ถ้าเป็นบอทก็ตีมาดิผมอยากจบไปไวแล้วมา ตีมาเพื่อนเป็นบอทน่าจะเป็นบอทนะตานี้นะฮะเออ หลบหลีกโชว์ด้วยหลบหลีกโชว์ด้วยโคตรเท่ ตีคามิชิกิโอตีเบาจัดจะตายไหมเนี่ยด่ามาเลย เออไม่ตายไงเพื่อน จบแล้วเราก็จะเลื่อนการ์ดไปเลยเจอบอทนี่เราต้องรีบจบนะอย่างนั้นมันเสียเวลาเราเนี่ย คามิชิกิริเอ้ยตายหน่อยดิเพื่อน ตายหน่อยโอ้โห โอ้โหมันตีเบาว่ะบอทตัวเนี้ยดูดิดู แล้วว่าไรมันจะจบนี้อ่ะ
Two thousand years later.
ถึง turn เราแล้วแหละ โอเลโน turn ไปครับผมปิดฉากนะฮะ ก็น่าจะ จี จี แล้วแหละตานี้นะลาก่อย ลาก่อยบอทในตำนาน ฮึบ มันจบแล้วอนาคินโอ้โห เกือบตายเป็นไงเป็นไง เป็นไงโอล่าแล้วก็ฟาดต่อครับผมฟาดนะฮะ เรียบร้อยโอเค จี จี ที่จริงผมเรียงการ์ดผิดด้วยนะก็คือต้องใช้ตีเดี่ยวไปก่อนนะแต่ว่าลืมดูไงการ์ดมันเหมือนกันคล้ายๆกันอะ <laughs> ลืมดูเฉย ไป ลาก่อน ฮึบ ป้าบโอเคแล้วก็ฟาดโด ไปดิครับผมตายไปดิฮะแล้วก็ไอเซลดิสอีกตัวหนึ่งก็ฟาดต่อฟาดยับ ลาก่อนนะบอท ยิ้มกระชากใจไปหนึ่งทีไป โอเคมาตาที่สามนะฮะผมจะเปลี่ยนจากตัวของเอทลอซ่าแล้วก็อลิซาเบธเป็นตัวของป่าแล้วก็เดสเพียสแล้วกัน นะครับมาฮะ เจอกับไอโกเทอร์นะครับแล้วก็ไอคิงไอเคียว มาดิครับผมตีมาหรือเปล่านะฮะ ก็เป็นทีมเฟสนั่นแหละนะครับทีมเนี่ยคือยังไงจะกล้าตีหรือเปล่าประเด็น มาดิครับก็เลื่อนขั้นให้กับคิงเก่ง อีโคเจสติโฟ หนึ่งใบปาบ หลบหลีกโชว์ด้วย มาครับผม หนึ่งใบตาย เออมันต้องอย่างนั้นดิเพื่อน
お前はもう死。
มาดิครับผม มาดิฮะ เราก็จะเจาะเกราะสามเท่าไปเลยแล้วกัน ผมไม่รู้ว่าเขามีหลบหลีกหรือเปล่านะ แต่ก็เจาะเกราะสามเท่าไปก่อนนะครับ แล้วก็ใช้นี่เลยป่าในตำนาน แล้วก็ไปฮะ เมลิโอดัตโตะนะครับ ตีไป ไหนดูสิ ไม่มีหลบหลีกก็โดนดิจาน อย่างนี้ก็ป๋าก็ One for All ใส่หน้าไปครับผมหนึ่งที ปาบ โอเค ตาย เออ นี่ไง ดัดไปครับผม ตีไปฮะ ฮึบปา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 บโป่ง เจ็ดหมื่นหก ดัดบอกว่า เบาๆขำๆ เออ เซลดิส นี่ไง ตานี้ก็เป็นเมลิโอดัสเด็กข้างไข่ป๋านะฮะ มาครับผม ตี ตีมา ตีมาตีแรงเหมือนกันนะเคียวนะฮะ ขั้นสามหรือเปล่านะ ตีแรงเกิน มายังไงสิ ไอเคียว เรียบร้อย จีจี มา ตาที่สี่นะครับทุกคน เจอกับ โอ้โห เท่จัด นี่มันทีมเท่จัด เจอกับไอป๋านะฮะ รู้สึกจะเป็นอาเธอร์แดงตัวเก่าหรือเปล่านะ เออ นะครับ ก็มี combo ของ น่าจะเป็นอะไรวะ อ้าวหลบหลีก เจอบอทนะฮะ ตานี้ แต่ว่าเป็นบอทที่ของค่อนข้าง full นะ โอเค โอเค โอ้โห เลือดดำไง ฟลาวดินเลือดดำ ตาย ตาย ลาก่อนนะ แล้วก็ฟาดไปแบบเบิ่มๆหนึ่งที ปุ๊บไปอีกที แล้วก็ปั่นสปินไปน่าจะจบแล้วนะ ตานี้นะฮะ เจอบอทตาที่สี่ ไป พึบพับพึบพับพึบพับ เรียบร้อย แสนเก้าแล้วก็ฟาด ฟาดหน่อยสิ ฟาดหน่อยสิ แล้วก็หมุนไป ปั่นสปิน โอล่า ตีนะ ตาย ตายหมดอะครับ จังหวะนี้ อ่า โอเค นานาชิจริงๆด้วย อย่างที่ผมคิดไว้ มา one for all โอ้งตายครับผม ตายนะฮะ ไม่เหลือ ไม่เหลือซาก ไม่เหลือซาก แล้วก็ปั่นไป ปั่นแบบว่า นี่ไง หมุนสังหาร โอเค เรียบร้อยนะ ตาที่สี่ก็ไม่ยากเย็นเท่าไหร่ ถ้าเอาไอ้ตัวของตีเกิร์ดไปแทนป่าเนี่ย น่าจะเอาเรื่องอยู่นะทีมนี้ มาครับผมตาที่ห้านะ มาดูกันซิว่าจานหมีจะเจอกับใคร เจอกับทีมของคิงอีกแล้ว นะฮะ เจอกับทีมของคิงอีกแล้วครับผม มาดิครับ เจอกับทีมของคิงซะด้วยนะ มายังไงพลังต่อสู้เขาน้อยๆอย่างนี้แบบหลบหลีกหรือเปล่าเนี่ยเรา เราหลบหลีกหรือเปล่า อ่ะยังไงครับผม โยวาซับแมน โยวาซับแมนโชว์ อ่ะเลื่อนขั้นให้กับคิงเตรียมไว้เลยนะฮะ แล้วก็โยวาซับแมน โอเค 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 ถือว่าหลู่เรื่องนะฮะ หลู่เรื่อง เราก็ไป ตีไอตัวของไอ้นี่ไปก่อนเลยแล้วกัน ไอเคียวนะฮะ ตีเคียวไปก่อน แบบเบิ่มๆ ไปครับผม ฮึบ นี่ไงล่ะ
โอ้สุดยอด
หลบหลีกโชว์ซะด้วยหลบหลีกโชว์ซะด้วยเท่จัด ulti ป่าผมมาแล้วด้วยนะเพื่อน เบิ่มเบิ่มอ่ะบอกเลยว่าเบิ่มเบิ่มอ่ะรอบเนี้ย อ่ะยังไงไอเคียวต่อยมาชัวร์นะฮะแล้วก็น่าจะใช้คิงหรือเปล่านะแจ๊สที่โฟใส่หน้า เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตีแรงเกินตีแรงเกินมาดิครับ โอ้โหลาก่อน จีจี เฮ้ยไม่แน่เหมือนกันมาดิครับไม่แน่เหมือนกัน เอาดิ เอาดิครับ รู้จักดัตโซโล่หรือเปล่าดัตโซโล่อ่ะเพื่อน มาฮะนี่ไงดัตโซโล่ไง solo damage ไงอ่ะเราก็ปั่น spin นะฮะแล้วก็ ulti ไปเลย ฮึบ โอล่าโอล่าแล้วก็ไปฮะ ulti ขอเบิ่มเบิ่มนะรอบนี้ เฮ้ยฮึบฮึบฮึบพับโป่งเลือดดำ เลือดดำโชว์ไปหนึ่งที มาดีครับ ulti ผมว่า ulti เคียวใส่ดัตชัวนะหนึ่งใบนะฮะแล้วก็น่าจะใช้คิงสร้างโล่มาหรือเปล่า ยังไงฮะ นี่ไงดัตบอกขอโชว์หน่อยรอบนี้เอ้าไปต่อยที่เดฟอร์สนะครับผม ไอตัวเคียวนะโอ้ตายด้วย ตายซะด้วยอย่างเฟี้ยว โย โยแล้วก็สร้างโล่มานะฮะหนึ่งที แจสตี้โฟขั้นสองด้วยนะฮะ โอเค มา เรามาเบิ่มเบิ่มกันดีกว่ารอบนี้ การ์ดก็ถือว่าไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ แต่ก็ลองดูได้นะครับ ใช้ดัตฟาดไปที่ไอ้เคียวก่อนเลยแล้วกัน เฮ้ยขั้นสามด้วยนี่นี่ไง ตายทะลุโล่หมดอะบอกเลย ความแรงทะลุโล่นะ คิงเราจะแบบเราจะใช้แจสตี้โฟใส่หน้าพี่อีกหรือเปล่ายังไงสิ โย่ว่ะ โย่วะซะแหมหนึ่งทีนะไม่เข้าแล้วนะครับผมเพราะว่าผมแบบระดับพระการเกินตอนนี้ นี่นี่นี่โหแต่ว่าเซลดิสตีแรงเหมือนกันนะเป็นเล่นไปนะฮะ โอ้โหโอ้โห โอ้โห โอ้โหสร้างโล่หนึ่งซะด้วยว่ะ มาครับผมผมต้องใช้ตัวของ เดี๋ยวก่อนนะจะตายหรือเปล่าเนี่ยไม่น่าตายนะฮะเจาะเกราะไปก่อนสามเท่าแล้วกันไป เฮ้ย โอล่า <laughs> โอล่าไปดิครับผมเรียบร้อยนะฮะ ใส่เดียวกับเซลดิสก็ได้มาดิครับตาเนี้ยเฮ้ยผมจำได้ว่าชื่อแบบชื่อสี่ตัวงี้เหมือนเคยบูลลี่ผมไว้หรือเปล่านะในตอนที่ผมซ้อมมือเนี่ยใช่ป่ะเพื่อน คุณบูลลี่ผมไว้ป่ะ
ล่วงใช่ไหม
ไม่พลาด
ผมว่าใช่แล้วแหละนะครับผมจำได้เลยคุณเนี่ยเอ้ยไอ้สองจะรวมกงรวมการ์ดกับพี่เหรอ มาดีมาคุยกันหน่อยมาดิครับ นี่ไงแล้วนี่ไงล่ะมาตัวตัวกับผมก็ได้นะฮะเซลดิสเนี่ย ulti มาแบบเบิ่มๆอ่า ulti มาเลย
Nope.
โอ้ไม่เข้าหรอกนะไม่เข้าหรอกนะเพื่อนไม่เข้าหรอกนะ มาครับคุณแบบ คุณผมจำได้ว่าคุณบูลลี่ผมไว้ไงใช่ไหมตาที่ผมซ้อมมือคุณบูลลี่ผมไว้อะผมแบบผมจำได้แม่นอะ มาครับผม ไปดิครับ ไปดิครับผม ยังไงฮะ ไม่รอดแล้วแหละอีกฝ่ายอะ <laughs> นะเขาเรียกว่า อย่า เฮ้ยปุ๊บปุ๊บปุ๊บ ปุ๊บโอ้โหแรงเกินแรงเกินแรงเกินมา ไปลาก่อน จี จี เรียบร้อยว่ะ ปิดฉากอย่างสวยงามโป้งโอเค เรียบร้อยนะฮะห้าตานะวันนี้เป็นไงบ้างนะครับทุกคนเบิ่มเบิ่มไหมทีมนี้คือมันทำให้อีกฝ่ายเนี่ยลังเลได้ว่าเฮ้ยจะตีดีหรือเปล่าไง โอเคนะฮะก็เรียบร้อยนะครับวันนี้ก็ลงให้ดูห้าตาละกันตาสุดท้ายผมก็พยายามรีหาคนนะนะจนได้มานะครับเป็น เป็นคนที่ <laughs> เคยบูลลี่ผมไว้ตอนที่ผมซ้อมมือก่อนที่จะทำคลิปเนี่ยผมได้ซ้อมมือไปก่อนหน้านั้นแล้วนะครับสองสามตาก็โดนบูลลี่นะฮะโดนไอ้คนเนี่ยชื่อเนี้ยไอ้สี่พยางค์คนจีนเนี่ยบูลลี่มานะครับ แหม บูลลี่เก่ง ก็เป็นไงโดนบูลลี่กลับไปเรียบร้อยก็ win win โอเคทุกคนคลิปในวันนี้ก็มีเท่านี้นะฮะก็มาลองทีมให้ดูนะครับคนไหนที่อยากจะลองก็ลองได้นะเป็นทีมที่เสี่ยงดี <laughs> วัดใจดีว่าเอ้ยเราจะเอายังไงอีกฝ่ายจะเอายังไงนะครับผมโอเคคลิปในวันนี้ก็มีเท่านี้นะครับคนไหนที่ชอบเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดแชร์คลิปนี้ด้วยนะครับที่สำคัญคืออย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะฮะเพื่อไม่พลาดคลิปผมนะครับส่วนคลิปหน้าจะมีคลิปอะไรนะครับก็อย่าลืมติดตามไว้ด้วยนะส่วนในวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนแล้วพบใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีผม